สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ หกสิบแปด ผมจะนำเรื่องโซลาร์เซลล์ในโรงเรียน ในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ ในอเมริกา มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เอาสั้นๆนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ รัฐนี้ นะซึ่งอยู่ก็ไปทางหนาวนะครับ มาดูนะครับ ก็มีรายงานออกมานะครับ จากข่าวชิ้นหนึ่งที่ผมเจอในวันนี้นะครับ ขอลิงก์หน่อยนะครับ ประเทศไทยเรานี่ก็มีปัญหาค่าไฟฟ้าแพงอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ในโรงเรียนใน สถานที่ราชการเนี่ยเรามีสถานที่พอที่จะติดโซลาร์เซลล์ ได้เพื่อลดค่าไฟฟ้าแต่เราไม่ทำกัน มาดูในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับ เป็นโครงการในโรงเรียนนะ ผมขอลิงก์เอาข้อมูล สำคัญสำคัญออกมาก่อนนะครับ รายงานนี้เขาพบอะไรมั่ง ขอเวลานิดนึงครับ ขอเวลานิดนึง เอาละนะนี่เขาพบอะไรเอ่ย นะครับ เขาบอกว่า ร้อยยี่สิบสี่ โรงเรียนแล้วเนี่ยที่ติดโซลาร์เซลล์ เฉพาะในรัฐนี้นะ ร้อยยี่สิบสี่ โรงเรียนเอาไปดูแผนแรก รวมแต่ละโรงเนี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบสาม กิโลวัตต์ สามร้อยหกสิบสาม หนึ่ง กิโลวัตต์ในบ้านเราเนี่ย จะผลิตไฟฟ้าได้เดือนละประมาณ ร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ หนึ่ง กิโลวัตต์ในบ้านเรานะครับ ประมาณ ร้อยยี่สิบ หน่วยต่อเดือน นะครับ คิดออกไปแล้วกันแล้วเท่าไหร่ นะครับ ทั้งหมดมี ร้อยยี่สิบสี่ โรงเรียนแล้วที่ติดโซลาร์เซลล์ เหตุผลนะ แล้วก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะ ในอำเภอเนี่ยนะ ยังแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ แล้วอะไรอีก เอาละ ทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ย สี่สิบห้า เมกะวัตต์นะครับ เยอะนะครับ เมกะก็เอาพันคูณ สี่สิบห้า แต่ละเดือนได้ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ หน่วย นะครับ ก็เท่าไหร่เอ่ย แสนสองหมื่นหน่วยต่อเดือนประมาณนั้นนะครับ หน่วยหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาดีมาดูการเติบโตก็มีกราฟให้ดูด้วยนะครับ นะเพิ่มขึ้นในช่วง สิบ ปี นะครับ ในช่วง สิบ ปีจาก สิบสาม เมกะวัตต์เนี่ยนะ ก็ขึ้นมาเป็นถึง สี่สิบห้า เมกะวัตต์ ขึ้นอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วมาชะลอตรงนี้นิดหน่อยนะครับ และอะไรอีก อ่า ข้อมูลอยู่ตรงไหน อ่า แล้วก็มาดู นี่แผนที่ติดต่างๆนะครับ แล้วมาดูเหตุผลที่เขาติดนะครับ ก็เพราะว่าลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียน ครับ นี่เขาติดที่ไหนบ้าง ใน ในเมือง ในชนบทนะครับ อยู่นี่ ในเมืองอยู่นี่ ใน ทาวกับซิตี้ต่างไง ไม่ทราบกันนะครับ เอาละ ไม่เป็นไร นะครับ แล้วมาดูที่โรงเรียนนี้นะ ฮันติง ฮันติงตันนะครับ ในบริเวณนี้ โรงเรียนนี้ นะครับ เข้าไปดูนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเขาสามารถจะลดภาษีได้ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายไปแล้วเนี่ยนะ จ่ายไปติด ติดเข้าไปหนึ่งล้านเนี่ยนะก็จะได้คืนค่าภาษีสามสิบเจ็ดไม่ต้องเสียภาษี นะครับ แล้วก็ลดค่าไฟฟ้าได้ ได้เยอะทีเดียวนะครับ นะไปดูที่มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะสภาพโรงเรียนติดโซลาร์เซลล์ นะตรงนี้น่าจะเป็นลานอะไรสักอย่างหนึ่ง ครับเอาละมาดู ทีนี้บ้านเราเนี่ยถ้าเราติดเนี่ยนะเราก็จะลดค่าไฟฟ้าของโรงเรียนนะเอามาเป็นค่าอาหาร ให้โรงเรียนทันทีแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าไฟฟ้าในบ้านเราในเสาร์อาทิตย์เนี่ยมัน ไม่ได้ใช้ แล้วก็ไฟก็เข้าไปในสู่สายส่งโดยที่รัฐไม่คืนให้ นะครับถ้ามีระบบ Net Metering คือการแลกไฟฟ้ากันเนี่ย ไฟฟ้าจากส่วนที่ไม่ได้ใช้ในตอนกลางคืนหรือตอน เออตอนเสาร์อาทิตย์หรือตอนปิดเทอมเนี่ยก็จะนำมาเป็นค่าอาหารโรงเรียนได้ นะครับนี่เขาบอกว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถที่จะ ลดค่าไฟฟ้าได้ ยี่สิบ ปีนะฮะ ยี่สิบ ปีนี้รวมกัน เจ็ด ล้านเหรียญนะครับเจ็ดล้านเหรียญก็ สองร้อย กว่าล้านบาท นะครับไม่น้อยเลยนะครับเรื่องแบบนี้ เราไม่คิดกันนะครับเราไม่คิดเพราะที่เราไม่คิดก็เพราะว่ามีการผูกขาดในภาคไฟฟ้านะครับ แล้วรัฐบาลก็ไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้ลองดูสิครับโรงเรียนเรา สามารถที่จะลดตรงนี้ได้และมาเป็นสวัสดิการให้กับนักเรียนนะครับครูได้เลยครับแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ